สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคย คลิปนี้มาดูกันดีกว่าใน EP ที่ 82 ง่ายสุดๆเลยนะทุกคนคลิปนี้สำหรับใครนะทุกคนที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบนะทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะมีการแจก สำหรับเรียกว่าอะไรดีทุกคนเป็น อั่งเปาแล้วกันนะทุกคนเพียง1ท่านเท่านั้นนะทุกคนเพียง1ท่านเท่านั้นนะสำหรับใครนะทุกคนที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบสำหรับใครที่อยากรับนะทุกคนเพียงแค่เพื่อนๆเม้นเป็นคนแรกนะทุกคนย้ำเม้นเป็นคนแรกดูในคลิปด้วยนะทุกคนว่าผมให้เม้นคำว่าอะไรนะทุกคนกิจกรรมง่ายๆแค่นี้นะทุกคนกิจกรรมง่ายๆแค่นี้นะเพียงแค่เพื่อนๆนะทุกคนเม้นคำว่าติดตามแล้วนะทุกคนเม้นคำว่าติดตามแล้วนะทุกคนเพียง1ท่านเท่านั้นและเม้นเป็นคนแรกทุกคนย้ำเม้นเป็นคนแรกเพียง1ท่านเท่านั้นนะทุกคนย้ำเพียง1ท่านเท่านั้นเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับอั่งเปาจากผมนะทุกคนมูลค่า3วอนะทุกคน3 wallet นั่นเองนะสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะทุกคนประกาศผลวันพรุ่งนี้นะทุกคนใครทันใครได้ใครเร็วใครได้นะสำหรับใครที่ดูผมบ่อยๆ EP นี้แจกหน่อยละกันสำหรับใครที่ขยันเม้นของผมอ่ะเม้นนี้อย่าลืมนะทุกคนเม้นคำว่าติดตามแล้วเพียง1ท่านเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็รอการตอบกลับจากผมนะสำหรับใครที่มั่นใจเฮ้ยพี่ผมตอบเป็นคนแรกแน่นอนทิ้งเบอร์ wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยและชื่อไม่เอานามสกุลที่เพื่อนๆทำการสมัคร wallet นั่นเองนะทุกคนเพื่อจะทำการส่งวอลให้ถูกนั่นเองประมาณนี้ละกันกิจกรรมง่ายๆแค่นี้สำหรับใครที่อยากรับ3วอลเม้นแต่ละคลิปได้กิจกรรมมีแค่นี้นะโอเคเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ